สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอนการทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนโดยคุณครูตุ้ย การทำพุดดิ้งนั้นจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันคือ ส่วนของตัวพุดดิ้งที่มีความอ่อนนุ่ม และน้ำราดพุดดิ้ง ส่วนผสมของทั้งสองส่วนนั้นค่อนข้างจะคล้ายกัน จะต่างกันก็ตรงที่ตัวพุดดิ้งนั้นจะมีผงวุ้น ส่วนน้ำราดพุดดิ้งนั้นจะไม่มีผงวุ้น จะมีแต่เนื้อมะพร้าวอ่อนที่สไลด์เป็นชิ้นบางๆแทน ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ต้องทำน้ำมะพร้าวเนี่ยสองชุด คือตัวพุดดิ้งกับตัวน้ำราดในนั้นในสูตรชัดเจนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาวางให้วางคู่เลย ตัวน้ำพุดดิ้ง จริงๆไม่ได้ต่างอะไรเลย ต่างที่ตัวพุดดิ้งใส่วุ้น ตัวน้ำราดไม่ใส่วุ้น แต่ใช้มะพร้าวแทน มะพร้าวจะใส่ทั้งตัวพุดดิ้งกับน้ำก็ได้ แล้วแต่ความชอบ ส่วนการหั่นมะพร้าวจะหั่นแบบไหนก็ตามชอบ แต่ของครูตุ้ยจะหั่นสไลด์บางๆ กินแล้วมันลื่นอรรถรส มันไม่ติดคอ เพราะตอนนี้ก็จะเอาวุ้นใส่ เปิดเลยค่ะ วุ้นหนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งสูตร ทำสิบสูตรก็สิบช้อน
เห็นไหมคะเวลาครูตุ้ยตวงนะคะ เนี่ยค่ะปาดอย่างนี้นะคะถ้าบอกช้อนชาปาดก็คือช้อนชาปาด ช้อนชาพูนเล็กน้อยกับช้อนชาพูนพูนนะคะ เวลาที่ตวงสำคัญมากนะคะ
วุ้นผสมน้ำตาล อันนี้ดูแล้วจะไม่พอ
รับทราบนะคะจดด้วยนะคะ
เขียนไว้ให้แล้วค่ะ
ระหว่าง A กับ สอง เอ มันต่างกันนะคะ
ในสูตรบอกแล้วค่ะคุณป้าจ๋าค่ะ ในสูตรบอกชัดเจนแล้วค่ะว่า A เดียว สอง เอ มันจะแข็งค่ะ ไว้สำหรับทำวุ้นทั่วไปค่ะ
นี่คือส่วนผสมของผงวุ้นและน้ำตาล คนให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นให้เตรียมต้มน้ำมะพร้าวและน้ำสะอาด ก่อนที่จะใส่ผงวุ้นและน้ำตาล
ครูตุ้ยแยกเอาไว้แล้วค่ะ อันนี้คือไว้ทำตัวน้ำ แต่อยากจะดูว่าสังเกตเป็นหรือเปล่า แยกไว้ให้แล้ว เพราะนี่คือทักษะว่าทำไมถึงต้องใช้ภาชนะที่ต่างกัน เวลาทำแล้วมันมองแทบจะไม่ออกเลยว่าอันไหนวุ้น อันไหนไม่ใส่วุ้น ถึงต้องคุณขาสูงไปค่ะ สูงไปค่ะ อ่า ค่อยๆใส่ลงไปเลย แล้วค่อยๆคน ยังไม่เดือดก็ยังไม่ใส่ค่ะ เข้ากันไหม ก็ใส่ค่ะผงวุ้นกับน้ำตาลค่ะ
ในขณะที่ต้มน้ำเปล่าและน้ำมะพร้าวนั้น ให้คอยช้อนฟองออกนะคะ
หนึ่งถ้าน้ำมะพร้าวเย็นมันจะมีฟองอันที่สองถ้าน้ำมะพร้าว ในอุณหภูมิที่ไม่คงที่จะเป็นสีม่วง แสดงว่า น้ำจะไม่ค่อยโอแล้วความเย็นไม่ถึง เอากระทะมาได้ พี่อวยพรกระทะก็เอามาได้ค่ะแต่พี่ต้องหาที่วาง เอาเก้าอี้หงายท้องขึ้นเอาน้ำแข็งวางใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะน็อกดูที่มันใส่หม้อได้ไหม แล้วก็ค่อยๆคนสิบห้านาทีนาฬิกาอาจารย์ช่างน้อยมีนาฬิกาไหมคะมันนอน นาฬิกาสักสิบสามนาที
สิบสามนาทีโอเค
เอาสิบสามนาที
บ่ายสามพอดี สิบสาม
อันนี้
อันนี้มันสี่สิบ
เวลาคนไม่ได้คนกลับไปกลับมา ถ้าต้องการพุดดิ้งที่เนื้อเนียนนุ่มให้คนเบาๆค่อยๆคนไม่จำเป็นต้องคนตลอดจับจังหวะให้ดีแล้วดูให้ดีให้พออุ่นใครจะเป็นคนทน ฝ่าหลังมือ
หลังจากที่น้ำตาลและผงวุ้นละลายดีแล้ว
อ่า
ให้นำไปน็อกน้ำเย็นนะคะ
ไม่ค่ะอันนี้คือปกติค่ะปกติค่ะอันนี้ถือว่าปกติค่ะอยู่อย่างนี้ไม่มีการวนไปวนมานะคะเนื้อจะเนียน ถ้าวนแบบ แบบแบบเขาเรียกว่าแบบอะไรอ่ะว้าวว้าวอย่างเงี้ยเนื้อจะหยาบ ยกก่อนยกก่อนถ้าถ้ามั่นใจว่าโอ้โอเคเกลือไปแล้ว อาจารย์ช่างน้อย
นี่คือหลังจากที่
นี่มาน้ำกะทิเหรอ
น้ำ
ตรงนี้ไหมคะ
ไม่ร้อนแล้ว
อันนี้คือกะทิ ไม่ใช่ค่ะวิปปิ้งวิปปิ้งว่าแล้ว
วิปปิ้งค่ะ มาค่ะมาเทใส่ค่ะ
อุ่น
ให้อุ่นค่ะ
นี่อุ่นยังแล้วค่ะ
แล้วก็ใส่ค่อยๆคน
อุ่นแล้วค่ะ อุ่นเลยค่ะ
อ่า
อันนี้ใส่วิปปิ้งดูนะคะเวลาใส่วิปปิ้งค่อยๆใส่
เห็นไหมคะมันจะ มันจะนั่นค่ะ
ค่อยๆคนเบา
มันจะเป็นนั่นค่ะ
เออเออเออรู้
เนี่ยมันจะเป็นตัวเพราะว่ามันมีแป้ง
ๆไม่เปิดค่ะ เมื่อตั้งวิปปิ้งแล้วไอ้วิปปิ้งครีมแล้วเนี่ย จะเย็นไปนิดนึงไหมเนี่ย
เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับเอ่อตัวตัว non creamer นะคะ ใช้ตะกร้อก็ได้มีตะกร้อไหมคะ
ใส่เย็นเกินไปวิปปิ้งครีมไม่ละลายเพราะมันมีไขมันใช้เวลาในการนี้
จะต้องใช้ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวนี้มันมันจะมีความเข้มข้นมากกว่าตัว creamer ตัวนู้นนะคะ เพราะมันเป็นเจนะคะตัวนี้ตัวนี้มีส่วนผสมของ เอ่อ ตัวน้ำนะคะน้ำมันพืชนะคะแล้วก็ ค่ะเดี๋ยวเราใช้ตีเอานะคะ
วิปปิ้งครีมอีกตัวหนึ่งใช้สัดส่วนเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
เท่ากันเหมือนกันเลยค่ะแต่ความ
หมดเลยค่ะ หมดเลยค่ะ
ความที่มันละลายในน้ำเนี่ยตัวนู้นมันจะดีกว่า
ใช่ค่ะถูกต้อง
ค่ะ ตัวนี้มันจะยาก ยากตรงนี้แหละค่ะ ทีนี้วิธีแก้ก็คือใช้เนี่ย
เราต้องใช้ตะกร้อในการคนผสมให้มันเข้ากันนะคะ
ใช้ตะกร้อตีแต่ตัวนู้นเนี่ยเราแค่คนอย่างเดียวนะ
แค่คนอย่างเดียว
ละลายแล้วนี่นะ
นะคะมันละลายแล้ว
ค่ะ
ต้องปิดแก๊สค่ะ ตอนที่จะใส่วิปปิ้งครีมไม่เปิดไฟนะคะ
ใส่น้ำไปแล้วตะกร้อคน
อ่า
ไม่ให้โดนไฟค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
ฮะ
บอกแล้วให้แค่อุ่น
เดี๋ยวใช้ใช้พยางมา
พยายามค่ะพยายามจะฟอง
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เขามีตัวน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมข้าวโพดผสมด้วย มันถึงให้เกิดความเข้มข้นขึ้นมานะคะ
อ่า
ใช่ค่ะถ้าเราไม่น็อกน้ำแข็งเราก็บอกแล้วว่านั่งคนที่บ้านทำอย่างอื่นไปก็คนไป
ได้ค่ะเดี๋ยว เวลาที่ใช้เราต้องเขย่า
สองสามทีเดินมาคนทีนึง
นะคะ ตัดถนัดไหม
คือดูอย่าให้ผิว
ได้ไหม
น้ำมันเกาะตัวเป็นคราบ
ช่วยแม่มามาช่วย
ก็คือมันจะเกาะตัวเป็นตัววุ้น
เห็นไหมคะว่ามันละลายแล้ว
ฝากฝากถือวุ้น
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คนมันก็จะเกาะตัวเป็นตัววุ้นแล้วมันก็จะแข็งแล้วพอเราไปคนเนี่ยมันก็จะเป็น
จากเมื่อกี้ที่มันเป็นก้อน ไม่ไม่
นิ่มๆอ่าฮะ
ละลายแล้วค่ะ
อ้าวละลายแล้ว
นะคะ
อ๋อแต่ถ้าจะใส่เนื้อมะพร้าวอะไรนั่นก็คือเขาจะใส่
ใส่ในน้ำ
ใส่ในในถ้วย
ใส่น้ำราดใส่ในน้ำราด อันนี้ตัวข้นมันนะให้แข็ง
เกิดฟองหรือไม่เกิดฟองนะคะ
พอแล้วค่ะ ขออนุญาตเดินไปหน่อยค่ะขออนุญาตค่ะขออนุญาต
ถ้าเรา ถ้าเราตัก แรงๆฟองมีแน่เพราะนั้นเราต้องไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะคะ
อืม อืม
อันนี้
อย่าให้เย็นเกินไปนะคะ
อันนี้ตักใส่ถ้วยเลยป่ะคะ
ค่อยๆคนค่ะ
ตักใส่ถ้วย
หลังจากที่ส่วนผสมของตัวพุดดิ้งละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็นำตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ แล้วรอให้ส่วนผสมของตัวพุดดิ้งเซ็ตตัว ตักแค่เพียงครึ่งถ้วยเท่านั้นนะคะ
วางวางเรียงค่ะ
กลุ่มไหนตักแล้วนะคะ
มันเป็นฟอง
อยู่ที่ความชอบถ้าใครชอบเนื้อเยอะก็ตักเยอะก็ขาดทุนเยอะเดี๋ยวค่ะ
หลังจากที่ทำส่วนของตัวพุดดิ้งเรียบร้อยแล้ว
เอาวางลงค่ะ
เราก็หันมาเตรียมเรื่องของมะพร้าวและน้ำราดพุดดิ้งกันนะคะ
แกะให้หมดเลยค่ะ แกะให้หมดแล้ววางมีดสี่สิบห้าองศาหรือห้าสิบองศาวางไปเลยค่ะคิดว่าอย่างนี้ไม่บางค่ะ อย่างนี้เป็นชิ้นท่อนค่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะสวยที่สุดดูใครจะเอาลูกเต๋าบางคนชอบกินหนึบๆอ่ะวัยรุ่นอ่ะเขาชอบก็แล้วแต่ อันนี้เรื่องมะพร้าวไม่มีใครกำหนดกฎเกณฑ์
มะพร้าวร้านขุนนนท์เนี่ยเหรอคะที่เจ็ดลูกร้อยนะคะ
ที่ไหนก็แล้วแต่มะพร้าวเนี่ย ขึ้นอยู่กับสถานที่ตอบไม่ได้ว่ากี่ลูกหน้าบ้านตุ้ยห้าลูกร้อยไปอีกที่หนึ่งหกลูกร้อยมา อืมถ้ามีดคมเนี่ยมันจะไปได้เร็ว
ได้แล้วนะคะแบบนี้
ใช่ค่ะ
จากนั้นเรามาทำส่วนของน้ำราดพุดดิ้งกันนะคะ นำน้ำสะอาดและน้ำมะพร้าวต้มให้เดือด แต่ยังไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ
อันนี้ก็รอต้มให้เดือด แล้วเดี๋ยวอันนี้ใส่ก็รอให้เดือด ทุกครั้งต้องให้เดือด
เดือดแล้วค่อยใส่
แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ระหว่างที่มันมีฟองอ่ะ เราก็ตักทิ้ง ก็เท่านั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวก็ไปน็อกน้ำ
เดือดมากแล้ว
อ้าวไปลงหน่อยแรงไป อันนี้เรากะเอานะ เพราะว่า อือฮึกะนิดหนึ่งอย่าแรงเกินไป กะเอาเพราะว่าเดี๋ยวจะเผื่ออันโน้นด้วย
หมดพอดี
น้ำน้ำ
อืมเพราะว่าน่าจะพอดี
น้ำน้ำมะพร้าวกับน้ำตาล
จะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวเวลาเวลาเดี๋ยวยังค่ะต้องรอให้เดือด
น้ำตาลยังไม่ใส่ค่ะ
ใส่มะพร้าวก่อน
ต้องให้เดือด
ค่ะ
หมด <laughs>
มันจะได้ไม่เสีย
ค่ะ คือ คือมันจนชำนาญแล้วอ่ะ มันก็กะว่าน่าจะพอดีอยู่แล้วเนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ อย่าใส่เยอะเกินไป พอเยอะเกินไปมันก็มีแต่เนื้อ
หอมเลยล่ะหอม
มันก็ไม่โอ เพราะว่ากินตัวน้ำมันจะอร่อยกว่ากินเนื้อ ไม่ต้องไปกินเยอะ รอให้เดือด ไม่มีฟองเนี่ย
ลองใส่
ปกติจะขึ้นฟองแล้ว
เวลาแบบว่า
คือมันขึ้นอยู่กับตอนที่เรา
ลองทำเลยอยากเห็น
เราพักน้ำมะพร้าวเอาไว้
ก็ซื้อเขาที่ไร
เย็นเกินไป
มาทีไรซื้อเขาเขาไม่พอขาย
ก็ขึ้นฟองเป็นสีม่วง
ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนขายถ้วยละสามสิบห้าบาทอยากจะรู้
น้ำ อุ่นเกินไปหมายความว่าน้ำมะพร้าวเย็นไม่พอ
เขาส่งสูตรไปให้แล้วก็ลองทำดู
มันจะเสีย มันก็จะขึ้นฟองเป็นสีม่วงเหมือนกัน
เพราะว่าที่บ้านมีคุกกิ้งครีมเหลืออยู่สองกล่อง
เป็นได้สองแบบสองกรณี งั้นอันนี้ถือว่าโอมาก
ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ เพราะหลานขาย
พอดี ไม่เย็นแล้วก็ไม่ไม่ร้อน
ไอ้ปิ้งโปะหน้าทาทานมไข่มุก
แล้วเนื้อมะพร้าวนี่ก็ใช้แบบไหนอะ
เนื้อมะพร้าวก็เรียกชั้นครึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ไปร้านไหนไปบอกว่าเอาเนื้อพุดดิ้ง แล้วมีหลายเจ้า มีหลายเจ้าแล้วเริ่มทำ แต่ว่าราคาบอกแล้วว่าแตกต่างกันไปแล้วแต่ แล้วแต่สถานที่ยังไม่ใส
อ๋อต้องรอใส
อ่า มันจะใสขึ้นมานิดนึงถ้าสังเกตได้ดีอ่ะ เนื้อมะพร้าวมันจะใสขึ้น เพราะว่ามันสุกไงฮะ อันนี้เนื้อจะหนานิดนึง
น้ำยังขุ่น
จะหนาไปนิดนึง
เอาเลยพี่เอาเลย
มันอยู่ที่การหั่นหรือเปล่าคะ
ได้ได้
ใช่ค่ะ อยู่ที่เราสไลด์ไงคะ หนึ่งมีดต้องมีดน้ำหนักมีดก็ต้องให้พอดีอย่างที่ตุ้ยบอกว่า
สไลด์หนา
อันนี้มีดเล็กไป อันนั้นก็ใหญ่ไป ต้องพอดีแล้วความคมนี่ต้องคมมากๆ แต่นี้มันมีเทคนิคอะไม่แรกๆอะถามว่าบาดมือประจำ
อืม
แต่นี้มันก็ต้องใช้เทคนิคเอาในการที่เราจะกดว่าทำยังไงให้เราสไลด์ได้เร็ว เขียงก็สำคัญ เขียงตัวนี้มันจะลื่นเป็นพลาสติกเพราะฉะนั้นควรจะใช้เขียงไม้
ค่ะผล รายละเอียด ไม่ใช่ค่ะน้ำตาลแดงสีเปลี่ยนเลย
ถ้าเขียงไม้อะมันจะมันจะไม่ลื่น
สีมันจะออกขุ่นเลยสีมันจะเป็นสีดำเลยโทษนะคะถ่าย
เนี่ยต้องคอยตรงนี้จะคอยประคองทิ้ง อยู่ตรงเนี้ยมันจะไว้ได้โดยใส่ในตู้เย็นธรรมดาเนี่ยใต้ฟรีซอ่ะห้าวันเต็มเต็มไม่ต้องไปอะไรเลย แต่ตู้เย็นต้องสม่ำเสมอนะ แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่น่าจะเกินสามวัน ใช่เรียกบอกแล้วแรกๆอ่ะ อันนี้ใส่ไปได้เลยไม่มีปัญหา
น้ำตาลอย่างเดียว
น้ำตาลอย่างเดียวค่ะ อันนี้ไม่มีวุ้น ต่างกันตรงนี้นิดเดียวเองเนี่ยกระบวนการเหมือนกัน ที่ให้คนเนี่ยเพราะว่าน้ำตาลมันไปนอนก้น ถ้าเราทิ้งอ่ะเดี๋ยวก้นไหม้ อันนี้ก็สังเกตใช้ความรู้สึก แล้วก็ดูว่ามันเดือดสักสองครั้ง เนี่ยคนอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้เดือด อย่าไปให้มันโดนอีก แล้วก็ต้องแห้ง อย่าให้โดนน้ำ ถ้าน้ำลงเมื่อไหร่เสียเร็วพรุ่งนี้ก็เสีย ถ้าน้ำลงมันเริ่มเดือดแล้วอย่าเนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ทำเสร็จปั๊บก็คือใส่ตู้เย็นเอาไว้เลย ก็ไว้ได้ห้าวัน แต่ถ้าจะไว้เป็นเดือน ของคุณตุ้ยไปดูบอกแล้วว่าชอบทานเป็นไอศครีมทำปั๊บเนี่ยพอเย็นใส่ตู้เย็นไว้ก่อนพรุ่งนี้หรือไม่ฟรีซเลย ถ้าถ้าฟรีซเลย เวลาเอามาทานเนี่ยสามารถให้ละลายเป็นน้ำได้ แต่ถ้าไว้สี่วันวันที่ห้าฟรีซ ไม่ควรทานแบบละลาย รสชาติ drop ลงมาเหลือแปดสิบถามว่าทานได้ไหมทานได้
หลังจากน้ำตาลละลายหมดแล้ว ให้นำส่วนของน้ำราดพุดดิ้งมาน็อกน้ำเย็น จากนั้นจึงใส่วิปปิ้งครีมที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากันดีอย่างเบามือ จากนั้นจึงนำไปราดลงบนตัวพุดดิ้งที่เซ็ตตัวแล้ว
ทุกอย่างต้องตวงวางพร้อมที่จะปฏิบัติงาน ที่หนูพยายามพูดอ่ะหนึ่งกันกันเหลิง สองมันจะได้คลายตัวออก เพราะอย่างเงี้ยมันเย็นอยู่
จากนั้นจึงนำส่วนของน้ำและเนื้อมะพร้าวอ่อน ราดลงบนตัวพุดดิ้งที่เซ็ตตัวแล้วปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็น
ปิดฝาก็คือเอาด้านที่เปิดเนี่ยค่ะ ไว้เข้าหาตัวเรา เข้าหาตัวเราอย่างนี้ แล้วก็เอาหัวแม่มือกดเอามือจับเข้าอย่างนี้ แล้วก็ลูดมันก็จะป๊อก แค่เนี้ย